อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะคะ รักมากเลย
ค่ะ อ่ะกอดโอเค
ครับ
รู้เรื่อง
เลิกดราม่านะครับพี่น้องเศร้าดราม่า
แล้วดราม่านะเอาไหม
สนิทกันมา2 ปีกว่าแล้วพี่น้องกับพี่ชัดเนี่ย
รอดเลยไหมรอดเลยไหมรอดเลยไหมเอาไหมอ๋อ
อีหยังตัวตัว
แม่นอยาก โอ้ย
โอ้ย
อีนี่กินไปกันบักกะทอนให้เมาหนึ่งวัน
ครับ โอเค
ฟังเด้อพี่น้องเด้อเขาเป็นพี่เป็นน้องกัน
ครับ
ชัดเป็นคนที่ดูแลน้องยูกิเป็น
ว่าวตั้งว่าว บอกมันจบเลยคือผมนี่แหละเป็นคนหามาให้น้อง
ครับ
แม่
คือผมจะหาคนที่ดีที่สุดมาให้น้องสาวผมอยู่แล้ว
เข้าใจไป
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งคิดว่า เขาดูแลยูกิได้ 100%อยู่แล้ว
ได้ ค่ะ
ดูแลในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผม
แมน แมน
ค่ะ
ในการ
ครับ
ใช้แสดง
ครับ
ค่ะ
แล้วชัดแต่งหน้าเร็วมาก
แต่
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เรื่องดูแลอย่างอื่นผมเมืองเองครับผมเกี่ยวกับชัดนะครับผม้
เย
ไอ
ชัดเจนนะชัดเจนไหม
ไอ
ครับ
รอดเลยไหม
บ่แม่นแค่สร้างแต่งหน้าแล้วก็พี่เฟิร์นกับบ่แม่นแค่สร้างทำผม
ครับ
แต่ดูแลกันเหมือนเป็นพี่น้องจริง ๆ เลย
ใช่ครับ
บางเว้นนี่ก็ แต่งหน้าอยู่กับปอนเขาน้องมาโอ๊ยบ่ต้องแม่ขนาดนี้ก็ได้
อ่า ได้สิ้นหมูจากใคร
ครับ
ก็ขอบคุณชัดเหมือนกันที่แต่งหน้าให้ทุกไลฟ์เลยทุกวันนี้อาศัยชัดดิ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ชัดแต่งหน้าให้
ได้กับผู้ใด
แต่งให้คอยนี่แล้ว
โอ้แต่ละตน
แล้วก็
แต่ละตัวอย่าง
แต่ละตนทาง
แม่ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง